ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมานำเสนอการสร้าง API Service นะครับ โดยสร้างเป็นลักษณะของ JSON โดยใช้ภาษา PHP นะครับ โดย Service ของเรานะครับ ก็จะดึงเป็นข้อมูลนะครับ รายการสินค้าออกมาจากฐานข้อมูลนะครับ แล้วก็ให้บริการเป็นลักษณะของ Web Service โดยจะมีโครงสร้างเป็นแบบ JSON นะครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ โดยนะครับ ตอนนี้เรา start web server มาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเราจะใช้โปรแกรม Postman ในการทดสอบนะครับสำหรับ API ว่าสามารถจะนะครับรันได้หรือไม่นะครับเราจะหา Postman ก่อนนะครับ เราจะใช้ Postman ทดสอบ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะสร้างเป็นโปรเจกต์ขึ้นมาใหม่ก่อนนะครับ อันนี้ลบไปก่อนนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะสร้างเป็น create เป็นนะครับ new request ขึ้นมาใหม่แล้วกันนะครับ เป็น demo API แล้วกันนะครับ request ที่เราจะสร้างขึ้นนะครับ เราจะทดสอบ API นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับก็เป็นชื่อ request ว่า get นะครับ products นะครับ list แล้วกันนะครับ get product list นะครับ โดยเราจะยิงไปที่ URL หมายเลข IP ของเราเลยนะครับ IP ของเครื่องนะครับ เราจะยิงไปที่นี่ครับ http นะครับ p colon นะครับ slash นะครับ ไฟล์ web service ของเราตอนนี้อยู่ใน โอเค อยู่ในโฟลเดอร์นี้นะครับ ชื่อไฟล์ว่านะครับ get product list php นะครับ อันนี้คือไฟล์ที่เราจะใช้ทดสอบนะครับ เราลองยิงไปแบบ post ดูก่อนนะครับ ลองยิงไปปุ๊บ มันจะไฟล์ not found นะครับ เนื่องจากว่ามันยังหาไฟล์นี้ไม่เจอนะครับ เราก็จะ test ต่อนะครับสั่ง create ไฟล์ขึ้นมานะครับ เป็นชื่อที่เราต้องการนะครับโอเค ลองให้มันทำอะไรง่ายๆ สักอย่างหนึ่งก่อนนะครับผมสั่ง php นะครับสั่งให้ print r นะครับ print ว่านะครับhello products List ก่อนนะครับ แค่นี้ ง่ายๆสำหรับมันนะครับสำหรับในการทดสอบนะครับ ลองยิงไปครั้งหนึ่งอ่ะเราขึ้นละนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราใช้ได้ละนะครับในขั้นตอนต่อมานะครับ เราก็จะนะครับสร้าง connection เพื่อสำหรับเชื่อมต่อไปยัง database นะครับ ผมจะสร้างไฟล์ connection ขึ้นมาไฟล์หนึ่งนะครับให้เป็น config php นะครับ โอเคไฟล์นี้นะครับจะเป็นไฟล์ connection ของผมนะครับ นะครับผมจะสร้างไฟล์ connection ขึ้นมานะครับ โอเคนะครับ ผมก็จะใช้ SQL li นะครับ โดยสร้างตัวแปรขึ้นมานะครับ ในการ connect ไปยัง database นะครับ ซึ่งนะครับ database ของผมเนี่ยนะครับอยู่ที่หมายเลข IP นะครับ ไม่ใช่ตัวนี้นะครับ ไม่ใช่ 127 นะครับ อยู่ที่หมายเลข IP นี้ นะครับ แล้วก็เป็น root นะครับ ชื่อ user root นะครับ password ไม่มีนะครับ ไม่ได้ระบุเอาไว้ แล้วก็เป็น database ที่ชื่อว่า shop นะครับ จากนั้นก็จะลอง เช็คอินนะครับ ดูนะครับเช็ค connection ดูนะครับว่าสามารถเชื่อมต่อได้ไหมนะครับ ถ้ามัน error นะครับ ก็ให้มันนะครับ print r นะครับ print error ออกมาเลยละกันนะครับ ว่า connection error นะครับ แต่ถ้าเกิดไม่นะครับ สามารถเชื่อมต่อได้ ตอนนี้น่าจะมี database อยู่ใน เซิร์ฟเวอร์อยู่แล้วนะครับ connection get นะครับ ลองดูลอง test ดูนะครับ ยังไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราลอง include ดูนะครับ ลืม include นะครับ request นะครับ request ไม่ใช่ include request นะครับ request file config นะครับ config dot นะครับ นะครับ ลอง request ดูนะครับ connect error นะครับ มี connect error ขึ้นมาในบรรทัดที่ 3 นะครับ เป็น note that จะเห็นนะว่า connect เนี่ย not in object นะครับในลายที่ 3 เหมือนจะใช้นี้ไม่ได้ Connect error อ่ะโอเค ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราลองใส่ at อุ้ย ใส่ at ดูนะครับ SQL นะครับ เดี๋ยวผมขอเช็คก่อนนะครับว่าทำไมถึงผิดพลาด เดี๋ยวลองทำไม connection ผิดพลาด connect ลองเปลี่ยนเป็น IP น่าจะเป็นที่ตรงนี้อ๋อโอเคได้ละ good connect แล้วนะครับ โอเคผิดที่ตรงนี้นะครับ ลืม semicolon นะโอเค ไม่เป็นไรนะครับ จากนั้นก็เดี๋ยวเราคอมเมนต์ไปนะครับ เพราะว่ามันเชื่อมต่อได้ละนะครับ คอมเมนต์ไปทั้งหมดเลยแล้วกันตอนนี้เชื่อมต่อ config ได้แล้วนะครับ config สามารถเชื่อมไปยัง database ได้นะครับขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะเริ่มนะครับสั่งให้นะครับเจ้าเนี้ยนะครับresponse ข้อมูลนะครับ ก็คือมีการตอบข้อมูลแบบ JSON อย่างเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับวิธีการก็คือ เราจะต้องนะครับกำหนดนะครับ pattern นะครับ กำหนด pattern นะครับให้มันนะครับ โอเค ก็คือในส่วนของส่วนที่ 1 ที่จะใส่เข้าไปนะครับก็คือ header นะครับ header ที่จะใส่เข้าไปเนี่ยนะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับเป็น accept นะครับ connection นะครับ ส่วนที่ 2 ก็คือส่วนที่เป็น connect กับ database นะครับส่วนที่ connect กับ database เนี่ยนะครับผมใช้เป็นไฟล์ request ไปที่ config อีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนที่ 3 ก็คือส่วนที่เป็น นะครับ request from client นะครับก็คือการส่ง request มาจาก client เนี่ยนะครับตอนนี้จะยังไม่มีการส่ง request อะไรมาจะสังเกตดูนะครับที่API การ test API จะไม่มีการส่งอะไรนะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะบอกมันคร่าวๆแค่ว่านะครับถ้ามีการโพสต์มาเนี่ยนะครับเราจะยังไม่ทำอะไรนะครับเราจะให้มัน pass ไปก่อนหรือถ้าเป็นอย่างอื่นมาแล้วก็ปล่อย pass นะครับ เราอาจจะตรวจสอบโทเค็นหรืออะไรก็ได้นะครับในขั้นตอนนี้นะครับ โอเค เราเอาเป็นนี่กันถ้าไม่โพสต์มานะครับเราจะให้มันเป็นได้นะครับมาลองทดสอบดู โอเคอันนี้200นะครับถ้าผมตอบ get ไป นะครับมันจะขึ้น405นะครับว่าผิดวิธีการเรียกนะครับในเงื่อนไขนี้นะครับ ขั้นตอนที่4นะครับ มันก็คือการสร้าง SQL command นะครับผมจะสร้าง SQL command ในการ select ข้อมูลขึ้นมานะครับผมสั่งมัน SQL นะครับก็คือ select นะครับ star from นะครับ table นะครับเราตอนนี้เรามีอยู่2 table ด้วยกันนะครับ นะครับ ตอนนี้เรามี2 table นะครับคือ table ที่เป็น product นะครับกับ table ที่เป็น product type นะครับซึ่ง2ตัวเนี้ยนะครับ relational database กันอยู่นะครับด้วย product type ID นะครับเพราะงั้นเดี๋ยวเรา join 2 table นี้เข้าหากันนะครับ โอเคนะครับเพราะงั้นผมก็จะสั่งมันว่าผมจะเอา field ไหนบ้างนะครับ ผมเอาตารางข้อมูลมาจาก product นะครับ product ผมให้เป็น pt ให้มันตัวย่อเป็น synonym ก็คือ product นะครับแล้วก็ product type นะครับ table product type นะครับผมให้ synonym เป็น ชื่อว่า p type แล้วกันนะครับ แล้วก็ไม่มีเงื่อนไขในการ select ใดๆนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับผม booking ลงไปนะครับ dot row id นะครับ อันนี้ก็เป็น pro dot pro name นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น pro dot นะครับ pro price นะครับ ผมต้องการ price นะครับ แล้วก็pro image นะครับ จากนั้นก็ตามด้วย ประเภทชื่อประเภทของสินค้านะครับ ก็คือมาจาก p type นะครับ ประเภทของสินค้า dot ด้วย pro type name นะครับ เป็น SQL ชุดนี้เดี๋ยวลองเอา SQL ชุดนี้ไป query ดูก่อนนะครับว่า query ได้ไหมนะครับผมลอง query ดูนะครับ โอเคได้นะครับ จะได้ format นี้ออกมานะครับ ได้ format นี้ แต่สังเกตดูนะครับ ตอนนี้เราจอยกันเรายังไม่ได้เขียน where นะครับ เดี๋ยวเขียน where นิดหนึ่งก่อนนะครับ เพื่อเขียน condition ให้กับมันนะครับ where นะครับ where ที่นะครับ pro dot นะครับ pro type id ของตาราง product เท่ากับนะครับ p type นะครับ dot pro type id ลองเอา SQL นี้ไป query ใหม่นะครับ เมื่อกี้นี้จะเห็นว่ามัน Cartesian กันนะครับ ผลคูณเนี่ยคูณทวีคูณเลย นะครับ where เดี๋ยวขอเช็คก่อนนะครับ ว่ามันมี field นี้ไหม มันเป็น pro type underscore id โอเค pro type underscore id โอเค มันแยกกัน มัน relation กันด้วย field นี้ ขึ้นมาแล้วเรียบร้อยนะครับ พอขึ้นมาแล้วจากนั้นก็นะครับ จากนั้นก็เอาไปใช้งานได้นะครับ โอ้เอาไปใช้งานตรงนี้ โอเค นะครับ เอามาใช้งานตรงนี้เนี่ยนะครับ พอใช้งานเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เราเขียน string query เสร็จแล้วนะครับ จากนั้นเราก็ส่งมันไป query นะครับ ส่งไป query ผลลัพธ์ที่ได้ออกมานะครับ เราจะใส่ใน data list นะครับ โดยเราจะรู้ว่ามัน query ได้ไม่ได้นะครับ ถ้า query ได้นะครับ ก็นะครับ ผมถ้า query ได้นะครับ ผมก็จะใส่ใน data list มานะครับ data list เท่ากับนะครับ เดี๋ยวขอสร้างสถานะ result เป็น 1 ละกันนะครับแล้วจากนั้นก็สร้าง array ขึ้นมานะครับ เพื่อ add เข้าไปใน data list นะครับ มาชื่อ pro type นะครับลืมวน loop นะครับ ขอวน loop ก่อนนะครับ ถ้า query ได้นะครับ ก็วน loop while dot fetch array นะครับ สั่งวน loop while นะครับผมก็สั่งมันวน loop นะครับ ตามปกตินะครับ สั่งมันวน loop ออกมานะครับ ใส่เป็น product ลงไปนะครับแล้วก็ใส่เป็น product name นะครับ ใส่เป็น product price แล้วก็เป็น product image ในแต่ละตัวนะครับ ก็ใส่เป็นแล้วก็ใส่เป็น product name นะครับ แบบนี้นะครับในแต่ละตัวนะครับจากนั้นพอใส่เสร็จนะครับเรียบร้อยเราก็จะได้ array ที่อยู่ใน data list นะครับแล้วจากนั้นนะครับ เราก็จะมาไปต่อถ้าเกิดนะครับ query ไม่ได้นะครับเราก็ให้ result นี้มันเป็น0ไปนะครับ คือไม่มี item มานะครับจากนั้นเราก็จะสั่งมันนะครับ echo นะครับ JSON นะครับ encode นะครับ array array นะครับมันจะต้องเป็น array นะครับ โดยผมกำหนดตัวแรกให้คือ result result เป็นอะไรก็เป็นไปตามค่าของตัวแปร result นะครับ พิมพ์ไปตามค่าตัวแปร result ตัวที่ 2 ก็คือนะครับ data นะครับจะเป็นอะไรนะครับ data จะเป็นอะไรก็นะครับตาม product list ที่มีนะครับเดี๋ยวลองยิงไปดูนะครับยิงมาแบบ post นะครับ ลองทดสอบโดยการใช้ postman ยิงนะครับตอนนี้ query ไม่ได้นะครับ ไม่ได้ data ออกมา เดี๋ยวมาเช็คดูกันนะครับทำไมไม่ได้ data นะครับ query ปึ๊บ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 โอเคนะครับ เอา query มาคนละตัวนะครับใส่ query เข้าไปนะครับ ลองดูฟึบขึ้นมาแล้วนะครับ แต่ว่ามี error เยอะแยะเลยในแต่ละรอบนะครับเดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าเกิดเพราะอะไรนะครับเอาไป query นะครับ connection ไป query object query โอ้ตกตัวทีไปนะครับ result พวกนี้เรียบร้อยนะครับ ลองดูใหม่ฟึบเรียบร้อยนะครับ เราก็ได้ข้อมูล JSON มาแล้วนะครับ เป็นสินค้าและก็ประเภทสินค้านะครับ ก็สำหรับคนที่รับชมคลิปนี้นะครับ ก็น่าจะได้เทคนิคในการที่จะนะครับสร้าง API